มันตี
ล่ะ เก็บมาล่ะจะไปความแล้วมันสิข้าวต้มบ่สุกแล้วล่ะเด้อ คือว่าไอ้มัน
ไปขม
ไอ้เคล็ดลับมันน่ะข้าวต้มถ้าความสิบ่สุก
ขมใบตอง
ถ้าความใบตองก็คือข้าวต้มบ่สุกนะต้มลงไปต้มเนี่ยก็บ่สุกเด้อ จ้ะเพราะว่ามันมีเคล็ดของมันอยู่ มันผิดอันนั้นมัน ผิดตำหน้ามันถ้าเฮาความนี่ข้าวต้มมันสิบ่สุก ถ้าเด็กน้อยความ ต้มจะไม่สุกเลย
ต้องความกลับทางหนึ่ง
หืม พี่นิวอันนี้เอาไปตากต่อก่อนลูก่
ใหญๆห่อใหญ่ๆ
นะพี่อีก
เป็นหูเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ห่อง่ายเด้อ
เยโดเรียกอย่างตึงพี่นิว
แล้วต้องเหี่ยวแล้วห่อง่ายนะคะบัด จ้ะ
นะจ้ามาห่อข้าวต้มน้ำกันจ้า ป้าไฟของหนูบ่ขึ้นเลยป้าไฟ บ่ไม่ขึ้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณ31คนดูนะคะ
ของป้าไฟจะได้10 กว่าชั่วโมงพุ่นเด้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ
ป้าไฟเหี่ยวเลย
มันจ้า แต่เหี่ยวจะตีห่อกับห่อง่ายเนาะจ้ะเนาะ ห่อง่ายถ้าตองก็เหี่ยวกับห่อยากนะคะ มันกับห่อยากห่อมันบ่อยากห่อมันตองแตกนะคะเนาะ ตองแตกไหม อันนี้มันจะห่อง่ายแต่ตองมาแตก
มาห่อข้าวต้มกันจ้าทุกคน
แมวแม่ขึ้นบ่
บอกเมื่อคืน
ใส่ถั่วดินเยอะๆนะคะเนาะ ถั่วดินเยอะๆจะได้อร่อยๆนะคะเนาะ อุ้ยตองนี่เนาะเนาะตองเลยตอง ตองจะมาแตกดีแท้เนาะนั่นเดี๋ยว ว้าวว้าว
ใบตองมันบ่งาม หาตองยาก
มันล่มเนาะค่ะมันล่ม
ลมมันหายาก
ดันกัน ก็เลยมามีตองดีนะคะเนาะเงา มันแตกเนาะค่ะ เอาบอดีกับทางมันก็ขอให้ ห่อได้ก็แล้วกันเนาะ แตกนะพี่เราพยายามเลย แตกค่ะตอกแตกค่ะ
ยัง
เอาไหมนะคะเนาะไม่ได้ไม่ได้
อ่อนไหมอ่อนไหม
ไม่ได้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 
โอ้เก่งเกิน
ไม่ได้เลยเอาใหม่เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ มันไม่สวยค่ะไม่เอา เอาค่ะไม่เอา สวยไม่สวย มันไม่สวยเลยค่ะห่อไม้ห่อใหม่
สวัสดีค่ะมาห่อข้าวต้มกันจ้าทุกคน
ระวังว่าเป็นกับดัง ดมดิ
ตองมันต้องงามๆมันก็จะงอกง่าย อันนี้ตองมันมางามมันแตกนะคะเนาะ
อร่อยไหมครับอร่อยอ่ะ
ก็ได้ห่อมางามเนาะค่ะ
เต็มติดก็เลยหนึ่ง
ว่าแต่มันแสบเก่าแล้วเนาะงามงามก็ได้
ได้แล้วค่ะ
ว่าให้มันแสบเพราะ ว่าแต่รสชาติมันแสบนะคะเนาะจ้ะออกหวานหวาน ว่าให้มันหวานก็แสบแล้วเนาะค่ะเนาะ ไม่สวยค่ะห่อยากยากค่ะ
มีเสียงเลย โอ้โหมาถึงมาถึงมาถึง
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สองคนดูจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
น้อยหน่อยกับไผ
ขอบคุณ 24คนดูนะคะ
24คนติ
ขอบคุณมากมากค่ะ
สองคนดู
ขอบคุณค่ะมาห่อข้าวต้มช่วยกันเด้อค่ะเด้อ ข้าวต้มมันหยุดเนาะค่ะเนาะ
ข้าวต้มมัดกันจ้า
วันหยุด หยุด
ก็ดังนะ
ทุกคน
ราชการจ้ะ
นี่เสียงเลย
วันหยุดราชการก็ทำกินเนาะค่ะเนาะจ้ะ สำหรับผู้เป็นราชการก็ได้หยุดพักผ่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ สำหรับคนที่เขาแล้วก็ได้หยุดพักผ่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ
จริง
บ่ได้ อย่างฝนตกค่ำหรอกค่ะเพราะว่าเขาคือเราแล้วนะจ๊ะเนาะ สบายบือแล้วค่ะ อีกใหญ่ค่ะสวยๆเนาะจ้ะ
ค่ะ
อ้าว อีกใหญ่ๆสวยๆเนาะค่ะเนาะ ต้มมาอีกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะตัดออกไปจ้ะ
โอ้เสียงคุณ
มันยาวเกินไปหมด
กูดังเลย อย่ามาบ่นดังไป
ถ้ามันยาวหลายมันก็ห่อยากเนาะค่ะเนาะ
ไอ้แฉกไอ้แฉกกูดัง
ก็ตัดออกซะก่อน มันก็จะได้ห่อง่ายๆนะจ๊ะ
มันดังไปหมด
ห่อง่ายๆเขาตรงอ่อนๆห่อง่ายเด้อกัน ถ้าตรงบ่อ่อนถ้ามันแข็งก็ห่อยาก
แล้วก็หลีกไปกัน
ยากยาก
ต้องแล้ว
มาค่ะทุกคนมาห่อข้าวต้มมัดกันจ้า
สวยแล้วเด้อค่ะสวยแล้วค่ะสวยแล้ว ตองอ่อนแล้วค่ะหัวสวยแล้วเด้อค่ะบาด จะได้สวยๆแล้วค่ะตีกระทงสวยๆ
โอ้ยปะไฟ นี่ก็ขาด
เพราะว่าตองมันอ่อนหรอกค่ะ ออกง่ายๆนะคะ โอ้ปลาตัวหลายกล่องตะปูเลยตัว ขอบคุณค่ะขอบคุณ28คนดูด้วยค่ะเด้อ จ้าจ้าห่อกระต้มจ้าไปกี่กระต้มจ้า อ้าวแผนกห่อ นี่คือแผนกไก่ห่อ
มีเทียนปะ มีเทียนปะ
นั่นคือแผนกมัด
มัด
เจ้าเทียนนะใส่กับนี่
แหนงค่ะ
แผนกมัดกับแผนกห่อ
มากินข้าวต้มมัดน้ำกันเด้อจ้า